เสร็จเรียบร้อยครับกับชุดเครื่องเสียงราคา หนึ่งจุดหก ล้านในรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู คันนี้ครับ มาชมกันเลยครับ งาน sound concept สุดตระการตาครับ เราใช้เป็น sub สิบนิ้วของ GROUNDZERO ในรุ่น เอส พี แอล โครงเหลืองครับ พร้อมตีตู้สุด bandpass ทรงพลังครับ ในส่วนของ Power Amp ครับ GROUNDZERO ในรุ่น Ultra เอ ทู ครับ จัดเต็มถึง สอง ตัวครับ เฉพาะแอมป์ตัวนี้ครับ ราคาตัวละ สามแสนเก้าหมื่น ครับ เปิด sink amp โชว์วงจรอย่างดีครับ และ ดี เอส พี รุ่นท็อปของ Alpine ครับ ในรุ่น เอช ดี พี ดี เก้าสิบ ครับ เป็น ดี เอส พี สิบสี่ Channel ครับ ส่งสัญญาณเสียงแบบ High Res ครับ มาพร้อมกับ Class D ขับ sub ของ GROUNDZERO ในรุ่น จี แซด ซี เอ หนึ่งพันห้าร้อย ครับ แฟมทรงพลังครับ ผลิตจากบราซิลครับรุ่นนี้ครับ ทำเป็นงาน sound concept สวยหรูเลยครับ ในส่วนของตอนหน้าครับ ลำโพง GROUNDZERO Ultra High-End ครับ ทำการเปิดโชว์หน้าลำโพงอย่างดีครับ พร้อมงานอลูมิเนียมขึ้นรูปกลึงเป็นขอบสวยหรูเลยครับ มาพร้อมกับเสียงแหลม GROUNDZERO ในรุ่น Ultra High-End ครับ ทำเป็นงานปั้นหล่อขึ้นรูปอย่างดีครับ เฉพาะลำโพงคู่นี้ครับ ราคาคู่ละ สามแสน บาทครับ นี่ก็คือความเป็นที่สุดครับสำหรับคอคนรักเครื่องเสียงครับ ท่านที่สนใจงานติดตั้งคุณภาพสูงสุดแบบนี้ครับ ติดต่อเข้ามาเลยครับที่ Mirage Audio ทุกสาขาครับ ตามหมายเลขลิงก์ด้านล่างนี้เลยครับ วันนี้ขอบคุณนะครับที่รับชมครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ